สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคาเฟ่โซนปลวกแดงระยองนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของระยองมากๆเลยค่ะ บอกได้เลยว่าโซนเนี่ยมีคาเฟ่หลาย mood แล้วก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ จะมีคาเฟ่ไหนบ้างไปตามกันเลยค่ะ Evermore Cafe
สำหรับ Evermore Cafe นะคะ ร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามอ่างเก็บน้ำดอกกายข้างหลังค่ะ โดยมีถนนคั่นแค่ 2 เลนค่ะ แล้วก็มีเลนสำหรับปั่นจักรยานด้วยนะคะ
Okay.
Evermore นะคะจะตกแต่งแบบ homey cozy จะมีความรู้สึกของต้นไม้ แล้วก็ได้วิวของอ่างเก็บน้ำดอกกายด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าดอกสีเหลืองๆกำลังบานสะพรั่ง เป็นอะไรที่แบบว่า summer มากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คาเฟ่นี้มีน้องแมวเยอะมาก เรียกว่าคาเฟ่แมวเลยก็ได้ไหมเมนูที่ทางร้านแนะนำแล้วก็คืออเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าวอีกแล้ว ภาพเดจาวู <laughs> สำหรับส่วนผสมและก็รสชาติ จริงๆก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะมีในหลายคลิปแล้วก็เป็นอะไรที่สดชื่นเหมาะกับอากาศร้อนๆค่ะสำหรับ photo spot ที่นี่ก็คือ
กาแฟบ้านพ่อ@ดอกกาย
สำหรับกาแฟบ้านพ่อ@ดอกกายนะคะ จะมีการตกแต่งแบบ cozy tropical ก็คือมีความเขียว แล้วก็มีความเป็นไม้ๆตัดกันในขณะเดียวกันก็มีเครื่องจักสานให้มีความรู้สึกแบบว่า summer นิดนึงด้วยค่ะสำหรับเมนูที่เราเลือกมานะคะ ก็คือสับปะรดใบเตยเรามาดูกันค่ะ ไม่เคยลองทานเหมือนกัน สับปะรดอ่ะมันจะมีความกบใบเตยนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็อร่อยค่ะ หวานๆชื่นใจชื่นใจ
Okay.
Location ที่เด็ดที่สุดของที่นี่นะคะ ก็คือข้างหลังค่ะ อ่างเก็บน้ำดอกกายนึกว่าอยู่ตำหนักดอยตุงที่ภาคเหนือนะคะเนี่ย สำหรับมุมถ่ายรูปที่นี่นะคะ ได้แก่
LUUI.S Cafe
สำหรับลุยส์นะคะจะตกแต่งแบบมินิมอลด้วยตัวของโทนบ้านอยู่แล้วที่มีความมินิมอลมูจิอยู่แล้วนะคะ บวกกับตัวร้านที่ตกแต่งแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยกุบกิบกุบกิบให้มีความ homey มากเลยค่ะ
Wow.
เมนูที่เราเลือกสั่งก็คือ น้ำส้มโซดาจะเป็นยังไงลองค่ะ สดชื่น มีความเป็น น้ำส้มแฟนต้านิดนึงแต่ว่าเป็นน้ำส้มแท้กว่าน้ำส้มแฟนต้ารวมๆแล้วดีค่ะสดชื่นมาก สำหรับมุมถ่ายรูปของที่นี่นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
LOT 89 Cafe
สำหรับ LOT 89 นะคะ ร้านนี้จะตกแต่งแบบ loft มีความดิบๆ มีความเปื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ร้านก็ contrast ด้วยดอกไม้สีสันต่างๆ ที่สำคัญนะคะ ดอกไม้พวกนี้จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลหรือเทศกาลต่างๆด้วยค่ะ เมนูเป็นนี้นะคะ เป็นเมนู recommend ก็คือ tropical pineapple cold brew มาชิมกันค่ะ หวานไปนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานหวาน แต่ว่าสดชื่นค่ะ
Okay.
ต่อไปเรามาลอง เมนูยอดฮิตอ๋อ งั้นลองเลยนะคะ ดีมาก ดีมากๆ ชอบมากๆ ลองค่ะ เราไปดูมุมถ่ายรูปของที่ร้านนี้กันค่ะ
Cherish Cafe.
สำหรับ Cherish Cafe นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งก็คือจะมีร้านกาแฟก็จะมีมุม outdoor ให้เราได้มาอยู่บรรยากาศแบบธรรมชาติกับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะคะ ก็คือให้ feel สุดยอดแห่งความธรรมชาติ และก็แคมปิ้งสุดๆเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งมาก็คือชาเขียว มะพร้าวนมสดเรามาลองกันค่ะ วันนี้ก็สั่งแบบหวานปกติของทางร้านไม่ได้หวานมากนะคะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ มีความชาเขียวแล้วก็มะพร้าวนมสดอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ Photo spot ของที่นี่จะมีมุมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Embrace.tree.
สำหรับ Embrace.tree นะคะ ก็จะตกแต่งแบบ Home Gardening ค่ะ ก็คือจะเป็นเน้นสวน มีความหิน มีความต้นไม้เขียวๆ แล้วก็ขึงกับผ้าใบ
Okay.
ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบว่า เหมือนเมืองไทยอากาศ 15 องศาประมาณนี้ ในความเป็นจริงก็คือ 44 องศาค่ะ
นอกจากจะมีมุมคาเฟ่แล้วยังมีมุมจิตรกรให้ทุกท่านได้สร้างสรรค์ผลงานกันอีกนะคะ
เมนูวันนี้ก็คือ Banana Toast ค่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าน้ำก็คงจะเหนื่อยกันแล้วนะ ถ้ากินน้ำอีก อร่อยมาก ทางร้านใช้เนยกับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ค่อยๆเอาไปจี่บนกระทะ เหมือนจูนปังใช่ไหมคะที่บรรทัดทองอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ
สำหรับ photo spot ของที่นี่นะคะ ก็มีอยู่หลายจุดไปดูกันดีกว่าค่ะ The Corner Coffee
สำหรับ The Corner Coffee นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ Corner จริงๆค่ะ ร้านนะคะจะตกแต่งแบบ loft เทาไม้ แล้วก็จะมีการจัดโต๊ะไว้สำหรับให้เรา work from home หรือ work from anywhere หรือจะมานั่งพักผ่อนอย่างเดียวก็ได้ค่ะ สำหรับร้านสุดท้ายนะคะ The Corner Coffee เราสั่งน้ำลำไยเซเลบี้มา หวาน หอม สำคัญคือหอมมากๆ หอมอวนอยู่ในปากดีมากๆเลยค่ะ สำหรับ photo spot ของ The Corner Coffee จะมีมุมอะไรบ้าง ชมกันค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่โซนปลวกแดงระยอง เป็นยังไงกันบ้าง มีที่ไหนน่าไปบ้างไหมคะ ถ้าเพื่อนๆลองไปตามที่ไหนแล้ว อย่าลืมเม้นบอกพวกเรากันนะ วันนี้เหนื่อยแล้วบาย